วันนี้วันอาทิตย์ครับ พอดีมาไล่มาดูทุเรียน ที่ปลูกแบบ ลอยนะครับ อันนี้คือ ดินมันเป็นดินดำล้วน เวลานั้นมันก็จะกลายเป็น ดินออกเหนียวเหนียวรากที่เดินยากครับ ดินตรงนี้ปลูกทุเรียนลำบากมากเลย ผมลองมาหลายสูตรแล้ว ค่อนข้างที่พอจะงามหน่อยสักพักเดี๋ยวพอเข้าหลังมาก็เริ่ม อาการแย่ลง แต่นี่คือ ที่ปลูกนะครับ มาดูสภาพของ รากทุเรียนนะครับ ที่คุมไว้แบบ ไม่ได้ลงดินลึกนะครับ นี่คือไอ สภาพทุเรียนนะครับ นี่รากเขา ไอพวกเนี้ย นี่คือรากทุเรียนทั้งนั้นเลยครับ ที่ออกมาเนี่ยไอพวกเนี้ย ก็ไม่วิ่งลงลึกครับ มันจะมาผิวดินนี่แหละ ตรงไหนหญ้าที่เราปิดไว้เนี่ย ก็มาเช็คสภาพของทุเรียนเราว่าเป็นยังไง เห็นไหมครับ มันก็จะมีเรื่องของมดแดงที่มาอาศัยน้ำ แต่ก่อนก็ ยังไม่มีรากโผล่มาครับ แต่ปัจจุบันเนี้ยรากโผล่มาแล้ว ที่เหลือก็ถือว่าโอเคเลยครับนี่รากยังนิ่มๆมันอ่อนอยู่เลยครับ ถือว่าใช้ได้เลย เดี๋ยว สักหน่อยก็หาหญ้าหาฟางมาปิดให้เพิ่ม คือเพิ่มความหนาเข้าไป เสร็จแล้วพวกนี้ด้วย ก็เรื่องของรากนะครับกำลังเดินไปด้วยดีเลย ก็ช่วงจังหวะ หน้าหนาวจะเข้าหน้าแล้ง ก็ถือว่าสวยครับนี่ ดูฝั่งนี้มั่ง ก็จะมีเรื่องของมดแดงนะครับมาอาศัยอยู่ ไปดูอีกต้นหนึ่งครับที่ทำคล้ายๆกัน ปลูกแบบยกโคกเนิน เสร็จแล้วก็ แตกดีเหมือนกันครับยอด แต่ไม่ใหญ่ กิ่งก้านก็ดูสมบูรณ์นะครับดูใช้ได้เลย ใบไม่ใหญ่ แต่มาดูโครงสร้างข้างล่างครับ ทุกต้นก็ จะเหมือนกันหมดครับ รากคือออกจากถุง แล้วก็ทะลุลงดิน แน่นแล้วครับ จับต้นนี้แน่นละ พอรากลงไปแล้วต้นนี้แน่นไม่โยกแล้ว ตึงตึบแล้วครับ ใช้ได้เลยครับนี่อันนี้คือปลูกแบบ นั่งจริงๆไม่ได้ฝัง นั่งแล้วก็ปล่อยให้รากวิ่งลง พื้นเอา มันเป็นดินดำล้วนครับมันค่อนข้างมีปัญหาเรื่องของการอุ้มน้ำ <coughs> เสร็จ น้ำเยอะหน่อยก็ไม่ได้คอยแต่จะรากเน่า มันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องมาปลูกวิธีเนี้ยปลูกแบบนั่งแท่น ดินที่เห็นก็อย่างนี้แหละครับนี่สภาพ มันเป็นดินดำร่วน จริงๆตามหลักมันน่าจะงามได้ซ้ำไปครับเนี่ยดินแบบนี้ปลูกของอ่ะ แต่ว่าไม่เข้ากันเลยกับทุเรียนแต่ว่าก็ยังคงแหวกร่องนะครับไอ้ร่องพวกเนี้ย แหวกเพื่อให้น้ำวิ่งหนีเวลาเรารดน้ำเยอะๆคือเจตนาไม่ให้รากมันเน่าปรากฏว่าไอ้ตรงตำแหน่งที่เราแหวกร่องๆเนี่ย มันเจอรากทั้งนั้นเลย ก็คือเรื่องของรากทุเรียนโผล่มาทั้งนั้นเลย โอเคเลยครับเนี่ย เอาปิดนิดๆที่เหลือก็หา ฟางครับ หาฟางหาหญ้าอะไรก็ได้ยังแห้งๆมาปิดเหมือนเดิม คือเพื่อรักษาความชื้นว่างั้นเถอะหน้าแล้ง <coughs> แน่นครับต้นแน่นแล้วรากแน่นไปดูต้นนั้นผมก็ลืมจับดูไป อันนี้เชือกฟาง จะขาดแล้วครับนี่ แตะออกก็ได้แล้วครับ อู้เหมือนกันครับ โครงสร้างแน่นดี ถือว่าลากลงแล้วแหละ ที่เหลือเราก็หาฟางหาหญ้าปิดให้มัน ดูมีความชุ่มชื้นในหน้าแล้งนะครับ เพราะว่าจากนี้ไปก็ มีแต่แล้งกับร้อนอย่างเดียวแล้ว ก็ มีส่วนเรื่องของ การรดน้ำห่างๆครับไม่ถือว่ารดเปียกแฉะมาก บริเวณพื้นดินเราเนี่ย เปียกล้วนๆครับไม่ถือว่าไม่เยอะกำลังสวยครับนี่ แบบนี้กำลังใช้ได้เลย ที่เหลือก็รอครับรอเวลา รอให้มันงามขึ้นเอง ถือว่าราก ผมปลูกนี่ประมาณสัก3 เดือนได้จะได้มั้งครับนี่ ประมาณ3 เดือนจะเข้า4 เดือนนี่แหละแถวๆนี้แหละครับ พอเข้าฝนไปปลายนี่เอง ก็ลากลงแล้ว ถือว่าโอเคครับก็เหลือแต่ ทุเรียนปลูกใหม่ต้องใช้เวลา มีเท่านั้นเอง ข้อดีของการปลูกวิธีนี้นะครับ 1รากพุ่งลงหาเอง มันจะพุ่งลง ข้างล่างเองแล้วก็กลายเป็นต้นแน่นไปเองอัตโนมัติ ที่เหลือเราก็จะหาแต่ฟางมากบ ให้มันชุ่มชื้นตลอดเวลาเท่านั้นเอง แล้วก็รดน้ำ คั้นเอาฝังเลย พอฝังเสร็จแทนที่ มันจะไม่อุ้มน้ำหรือเกิดรากเน่าเนี่ย ปัญหามัน บอกยากเหลือเกินครับเพราะดินพวกนี้มันเป็นดินเหนียวแบบอุ้ม ค่อนข้างในการปลูกทุเรียนนี่ลำบากมาก มันไม่เหมือนดินแดงหรือดินลูกรังอะไรอย่างนั้น ไอ้พวกนั้นน่ะส่วนมากเนี่ยปลูกยังไงก็งาม เวลาใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็ดีไปหมด แต่ช่วงชุดเนี้ยใส่ปุ๋ยมากก็ไม่ได้ รดน้ำเยอะก็ไม่ได้ ก็ โอเคครับนี่ยังถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าใช้ได้อยู่ สงสัยเขาคงจะได้ปลูกทำนองเนี้ย อีกหลายต้นเลยแหละครับงานเนี้ย ดูดีครับ